อนุบาลเพนกวิน ควิกๆมาต่อจากครั้งก่อนนะคะ แต่ครั้งนี้เป็นฝั่งสาวๆกันบ้าง พฤติกรรมไหนที่สาวๆทำแล้วทำให้หนุ่มๆตึกตัก จากครั้งที่แล้ว แน่นอนว่าเป็นการกระทำสำหรับคนเป็นคู่รักนะ หรือคนที่มีใจทำร่วมกันนะคะ อย่าไปทำกับใครก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวโดนชกกระเด็น <laughs> โอเค เช่นเดิมนะคะ การจัดอันดับครั้งนี้เป็นการจัดอันดับของโอโมเตะแมกกาซีน มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันดับ 10 เริ่มจากพฤติกรรมแรกในคะแนน 8.2%การอ้อน นั้นเป็นพฤติกรรมที่เรียบง่าย แต่พอทำกับคู่ตัวเองแล้ว คู่ก็ใจอ่อนทุกที อันดับ 9 นั่งไขว่ห้าง มีคะแนน 13.9%ที่หนุ่มๆให้ความสนใจ เรียวขาที่สวยงามของสาวๆทำให้หนุ่มๆต้องเหลียวมอง อันดับ 8 คะแนน 14.9%เสื้อใหญ่มัดใจหนุ่ม การแต่งตัวสำหรับสาวๆนั้นเป็นเรื่องสำคัญ และการที่สาวๆใส่เสื้อตัวใหญ่ ๆ หรือแขนยาวที่ทำให้เหล่าสาวๆนั้นดูตัวเล็กตะลาเป็นการแต่งตัวที่ดึงเสน่ห์ออกมาได้ไม่น้อยเลย แอบกระซิบนิดนึงว่าส่วนตัวก็ชอบมองสาวแนวนี้เหมือนกัน <laughs> อันดับ 7 เปลี่ยนลุคการแต่งหน้า คะแนนถึง 15.4%การแต่งหน้าเป็นการกระทำที่ช่วยเสริมความมั่นใจ แต่หากคุณลองเปลี่ยนลุคการแต่งหน้าดูสักนิด เช่น คนที่แต่งหน้าจัดๆลองแต่งหน้าบางๆ หรือคนที่แต่งหน้าบางๆ ลองจัดขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ทำให้เกิดความรู้สึกแปลกใหม่ได้ อันดับ 6 21.2%การกินอาหารสาวๆรู้ไหมว่า การกินอาหารเป็นกิจวัตรที่เรียบง่าย แต่ตามแบบสำรวจของโอโมเตะแมกกาซีนแล้ว การกินอาหารมักเป็นพฤติกรรมที่ฝ่ายตรงข้ามมักเผลอสังเกตเราโดยไม่รู้ตัว ซึ่งบางครั้งก็สะท้อนถึงนิสัยของเราด้วย อันดับ 5 การมองบน ไม่ใช่การมองบนที่ไม่ดีนะทุกคน หมายถึงการชะเง้อมองบนแบบน่ารัก มีคะแนนถึง 25%คล้ายๆกับการอ้อน แต่การมองบนเป็นพฤติกรรมที่เมื่อทำใส่อีกฝ่ายแล้ว จะทำให้อีกฝ่ายเหมือนรู้สึกว่ากำลังถูกพึ่งพา อันดับ 4 ปล่อยผม 26%ในบางครั้งการเปลี่ยนทรงผมหรือการปล่อยผมจากที่มัดอยู่ เป็นพฤติกรรมทางธรรมชาติ แต่เป็นวิธีที่ได้ผลดีมากเลยนะ อันดับ 3 28.8%มัดผม เมื่อมีการปล่อยก็ต้องมีการมัด เรามักจะเห็นการกระทำนี้ทั้งในอนิเมะและในซีรีส์ที่เมื่อสาวๆที่กำลังปล่อยผมอยู่ค่อยๆ มัดผมขึ้น ให้เผยเห็นต้นคอนิดๆทำให้หนุ่มๆใจเต้นตึกตักไม่น้อย อันดับ 2 31.7%หน้าแดง อาการหน้าแดงหรือการเขินอาย ก็ช่วยกระตุ้นทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอยากแกล้งคุณ พร้อมกับความรู้สึกว่าน่ารัก แต่พฤติกรรมนี้ต้องมาโดยธรรมชาติ แต่ถ้าแกล้งทำจะส่งผลตรงกันข้ามนะคะ อันดับที่ 1 การสัมผัสร่างกาย มีคะแนนถึง 45.2%การแตะร่างกายอีกฝ่ายโดยไม่ทันตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นการจับมือ การกอด หรือแม้แต่สัมผัสเบาๆ ก็ทำให้อีกฝ่ายใจเต้นได้ไม่น้อย และนี่คือพฤติกรรมที่ทำให้หนุ่มๆใจเต้นตึกตัก และหนุ่มๆคิดว่าจริงไหม ใครมีอาการแพ้อะไรบ้าง สามารถแชร์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลาสหน้านะควิก